สวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับเซลล์นุ Used car นะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตนะครับอ่า Revo เข้าใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะจะเป็น Toyota REVO นะครับ สองจุดสี่ ENTRY นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ ยี่สิบ แท้ๆเลยครับ ดูหน้านะครับ อ่านะครับ ตัวนี้หน้าจากเดิมๆจากโรงงานเลยครับ ออกจากศูนย์เลยนะครับ นะครับ ตัวนี้เราได้เข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจะเป็นตอนเดียวนะ ครับเดี๋ยวเราดูรายละเอียดรอบๆคันนะครับ ตัวนี้ไฟหน้านะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ ใสๆครับ นี่นะครับ หน้าหมูป่านะครับ วันนี้นะ เดี๋ยวเราใส่แม็กให้นะครับลูกค้าจะได้เป็นล้อเดิมนะครับอันนี้ใส่ล้อเดิมมานะครับแต่เราเดี๋ยวเราใส่แม็กให้อยู่แล้วนะครับ จะเป็นแม็กสี่ล้อนะครับ หรือจะเอาเป็นล้อหลังกระทะผ่ายาง เอ็กซ์ ซี ดี ก็ได้นะนี่แต่เราใส่แม็กให้นะครับ ตัวนี้อ่าตู้นะครับ ตัวนี้ตู้ใส่มาสองเมตรสิบนะครับ วันนี้เราใส่ให้ใหม่นะ ตู้สองเมตรสิบตัวนี้ก็ได้มีอ่ากันชนท้ายนะครับ หรือบันไดเหยียบขึ้นให้แล้วนะครับ มาจากศูนย์ครับ สวยนะคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนเหมือนกันนะครับลูกค้า นี่นะครับ ราคาเพียงห้าแสนสามหมื่นเก้าพันนะครับ ปีสองพันยี่สิบนะครับ หลุดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวว่าแต่ปียี่สิบเลยปียี่สิบเอ็ดผมไม่เคยเจอมาแล้วเลยหลุดมาร้านผมเนี่ยนะครับ รถใหม่ๆเยอะครับ เราคัดรถเกรดเอให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวดูทางด้านภายในรถกันบ้างนะครับ ภายในรถก็กระจกไฟฟ้านะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ปรับมองข้างก็ไฟฟ้า กุญแจรีโมทนะครับ ได้ครบนะครับ เลขไมล์สำคัญเลยที่ลูกค้าชอบถาม สี่หมื่นเก้าพัน โลนะครับ ไมล์สี่หมื่นเก้าพัน ไมล์แท้เช็คศูนย์ได้นะครับ เบาะหนังดำนะครับ นี่หกเกียร์นะครับ ลูกค้าถามหาเยอะหกเกียร์อยากได้หกเกียร์มาก มาดิครับเนี่ยมาแล้วนะครับหกเกียร์สนใจทักมาเลยนะครับหกเกียร์จอนะครับ จอมาจากศูนย์เลยนะครับ ตัวนี้ปียี่สิบมีจอมาให้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว entry อ่าเป็นไงหล่อๆเฟี้ยวๆนะครับ ภายในโคตรใหม่นะครับ ออกจากร้านผมไปลูกค้าไปเข้าศูนย์ต่อได้เลยนะครับ ประกันศูนย์ยังมีไม่หมดแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาหาผมนะครับ เซลนุ ศูนย์ แปด เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ สอง นะครับ หรือกดที่ลิงก์ ไอ ดี ไลน์มาได้เลยนะครับ โอ้โห ใหม่ๆแบบนี้นะครับ ก็ย้ำอีกทีนะครับ ตัวนี้ Toyota REVO นะครับ สองจุดสี่ นะครับ ENTRY ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อมานะครับ รถมาไวไปไวแน่นอนนะครับ รถรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับ นะครับพาชงพาช่างมาตรวจสอบมามุดดูได้นะครับ มาทดลองขับได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ